สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับผมและเกมที่คุณรับชมก็คือเกม Infestation Thailand นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวปืนที่เรียกได้ว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะเป็นปืนใหม่ใหม่เลยนะสำหรับเป็นปืนกลปืนใหม่สำหรับเกม Infestation เลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่โต้คนเดิมนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
ครับผมนะก็ปืนนี้นะครับมีชื่อปืนว่า M14 juggernaut นั่นเองนะครับที่จะมี skill หมุนๆนะฮะ juggernaut คนละเกมนะฮะซึ่งเป็นอยู่ในหมวดปืนกลนะฮะปืนกลที่ ก็เอาไว้ลงยิงคนนะฮะเป็นปืนกลที่อเนกประสงค์นะฮะสามารถยิงได้3นัดนะฮะ auto 1นัดและ3นัดนะฮะ โดย status ของปืนนี้เนี่ย เรียกได้ว่าค่อนข้างรุนแรงนะครับ damage อยู่ที่38เลยทีเดียว นะฮะนะเรามาลองยิงให้ดูกันก่อนนะตอนนี้รู้สึกว่าจะสามารถใส่ได้ทุกอย่างนะครับเป็น silencer เป็น rifle laser นะฮะ forward grip ก็ใส่ได้นะครับแล้วก็ใส่พวกกล้องน่าจะได้ทุกอันเลยฮะถ้าใส่ได้ประมาณนี้นะครับผมจะถอดออกแล้วกันยิงสดๆก่อนมา เรามาลองยิงดูนะฮะว่าเสียงเป็นยังไง ยิงครับ อ่ะ เท่าที่ฟังเนี่ย จะสังเกตได้ว่าปืนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าไงอะ rate of fire หรือว่าอัตราการรัวกระสุนที่ค่อนข้างช้านะครับ ถ้าเทียบกับพวกปืนต่างๆเนี่ยปืนนี้ถือว่าช้ามากคือผมลองไปอ่านแล้วล่ะปืนนี้จะมีความเร็วในการลั่นกระสุนเท่ากับ GX11 นะครับ เรียกได้ว่าช้านะช้ามาก นะครับถือว่าช้ามากนะฮะคือจะชาร์จก็ค่อนข้างยากครับแต่ว่าถ้ายิงแบบเคาะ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 เนี่ย ก็น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าปืนนี้มี ความเร็วกระสุนเนี่ย850 เมตรต่อวิแปลว่ากระสุนจะไปเร็วมากๆนะฮะสังเกตเท่าที่ดูเห็นนะจะไปแบบเร็วมากๆนี่ครับ ศูนย์เล็งก็จะเห็นเหมือนพวกปืนพวก M4 คล้ายๆ M4 นะ M4 Semi กดรัวครับกระสุนก็จะกระจายออกประมาณ นัดที่4นัดที่5ตอน reload ครับ ผมว่าตอน reload นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่นะสำหรับปืนใน Infestation นะปกติ reload ปืนก็จะแบบเอียงปืน reload แต่นี้มันดึงออกแล้วก็ใส่เลย นะครับผมเรามาทดสอบกับพวกโล่กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ ทดสอบลืมทดสอบครับขอทดสอบหน่อยกันว่าระหว่างยิง ผมว่า forward grip ไม่จำเป็นต้องทดสอบหรอกนะ <laughs> มาเรามาวางโล่ครับทดสอบ damage กัน โล่เหล็กครับแล้วก็โล่สี เอาโอเคมาฮะ กระสุนมี100นัดนะครับผม มา โล่แรกครับเราจะปรับไปที่ทีละ3นัดทีละนัดเลยแล้วกันนะยิงง่ายๆฮะเพราะ damage 38ฮะแรงอยู่ 7 นัดครับ แรงนะ ปืนกล 7 นัดนี่แรงนะฮะ รู้สึกว่าจะแรงกว่า HK อีกนะ HK มัน damage 36 นะรู้สึก 6 7 8 9 10 11 นัดครับ ถือว่าแรงมากๆ 11 นัดแปลว่าอันนี้น่าอยู่ที่ 33 นัดปะถ้า 3 เท่า ผมปรับเป็นรัวเลยแล้วกัน โอเค โป๊ะ อันนี้ 25 26 27 28 29 30 31 32 33 ไม่พัง 34 35 36 37 38 39 40 40 นัด ถือว่าแรงที่สุดแล้วนะในปืนกลปะ ในปืนกลที่เป็นแบบใช้ STANAG นะฮะ ถือว่าแรงมากๆนะ สำหรับ damage 38 40 นัด พังแล้วก็ 7 นัด ถือว่าแรงครับ แต่ว่าก็แลกมากับ การลั่นกระสุนที่ค่อนข้างช้า อารมณ์คล้ายๆถ้าผมเทียบง่ายๆนะ อารมณ์เหมือน คือการเกาะแรงดีดปืนจะน้อยครับ จะเท่าพวก LS นะ เรียกได้ว่าเหมือน LS ผสมกับ GX11 นะครับ ประมาณนั้น มาเดี๋ยวเราจะมาทดสอบในเรื่อง damage ที่ยิงคนกันบ้างดีกว่า โอเค ทิ้งปืนครับ โอเค เราจะมาทดสอบใน อุปกรณ์อย่างแรกเลยครับ นั่นก็คือชุดเกราะนะครับ Custom Gorilla โอเค เราจะยืน ฝั่งนี้ โอเคครับ ทดสอบด้วยการยิงเกราะนะครับผม นัดแรกครับ โอ้โห โคตรแรงเลย เหลือประมาณช่วงข้อศอกนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงมาก นัดที่2ครับ อีกหนึ่งนัดครับ อีกหนึ่งนัดครับ 4 นัดครับ แปลว่า Custom Gorilla เนี่ย ถ้าเกิดโดนนัดที่5นะฮะ ยิงเข้าตัว 5 นัด ตาย ถือว่าแรง แรงไหมแรงนะฮะ ไหนพี่ลองยิงหัวครับสำหรับหมวกโอเค 1 นัดครับ นัดที่2ครับ พอครับ 3 นัดตาย นะครับ สำหรับการใส่หมวก K-Style Level 2 นะฮะ ถือว่าแรงนะ มาเรามาลองใน K-Style M9 Nvidia Black นะครับ เป็น NVG Black นะครับ เป็นการ Level 3 นะฮะ แล้วก็ชุดเกราะ Medium Vest VDV ยิงตัวนะครับ โอ้มันเบาจังวะ โอเคครับนัดที่2ครับ โอเคครับ นัดที่3ครับ โอเคครับ นัดที่4ครับ อีกนัดนึงครับ 5 นัด 6 นัดครับ ตายนะฮะ ถือว่าอาจจะเพิ่มมาอีก1นัดนะ เพราะเมื่อกี้รู้สึก5นัดตายเนาะ อันนี้ก็เป็น6นัด นะฮะ มาโอเค แล้วต่อไปเรามาลองที่หัวครับ 1นัดครับ 2นัดครับ 3 นัดครับ ตายครับโอเค3 นัดตายแน่นอนครับสำหรับ ปืนนี้นะโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปใหม่ ไม่คิดว่าจะตายแล้วเนี่ยนึกว่ามันจะไม่ตายโอเคครับหลังจากที่เรา test ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะมา test ใน อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนั่นก็คือชุดเกราะสว่านนะครับโดยกันเลเวล4นะครับแล้วก็หมวก Special Force กันเลเวล4นะครับหมวกรักแม่ก็น่าจะกันเท่ากันนะผมใช้กับ Special Force แล้วกัน โอเคครับผมยิงตัวครับ1 นัดครับ2ครับ3ครับ4ครับ5ครับอีกนัดครับ โพครับพอครับ ประมาณ6 นัด7 นัดตายนะฮะสำหรับเกาะสวาท รุนแรงนะ เป็นปืนกลที่รุนแรงมากๆนะครับ7 นัด7 นัดเกาะสวาทตายเนี่ย เรียกได้ว่ายิงไกลๆนี่ ตายนะ เรามาลองในหมวกส่วนของหมวกการเลเวล4ครับสูงสุดในเกมนี้ตอนนี้1 นัดครับ โอเคลดลงเยอะนะฮะอีกนัดครับ อีก1 นัดครับ โอเคครับ4 นัดตาย ประมาณนั้นส่วนใหญ่จะ4 นัดหมดนะเพราะว่า คือมันจะไม่ได้แบบปึ้งๆแล้วก็ตายเลยนะฮะแต่ว่านี่แต่อย่าลืมนะครับตัวละครที่ผมใช้เป็นมาวินนะครับลด damage 10% นะครับ คือถ้าเป็นตัวอื่น อาจจะมีการตายตั้งแต่ อาจจะลดไปสัก1 นัดนะฮะอย่าลืมนะฮะวันนี้บอกไว้ก่อนนะ ไหนผมขอทดสอบกับ ตัวเปล่าเลยแล้วกันตัวเปล่าเลยครับแต่เป็นตัวมาวินนะฮะเรายิงตัวครับ นัด2ครับ3ครับ4 นัดตายครับแน่นอน แต่ถ้าเป็นตัวละครตัวอื่นอาจจะลดเยอะกว่านี้นะฮะอาจจะอยู่ในช่วงแบบหน้ามืดเลย ยิงหัวต่อพี่ขอหัวลองหัวหน่อย
อ้าวอ้าวไม่รู้
มา แป๊บนึงพี่ ปั๊มเลือดก่อน มา ยิงหัวครับผม โอ้โหอีกนัดนึงฮะ โอ้โห2 นัดตายครับปืนนี้ รุนแรงเหลือเกินกูต้องวิ่งกลับมาใหม่อีกแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคครับเรียกได้ว่าหลังจากที่เราตายมาแล้ว2 รอบนะครับผมจะมา test อีก1จุดนะครับนะเดี๋ยวลืม test ไม่ได้นะครับสำหรับ ความคงทนนะฮะมาอันนี้ผมก็100เต็มแล้วนะเรามาลองความคงทนดีกว่า ว่าเรายิงไป100 นัดเนี่ยปืนจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ 100% นะเรามายิงครับ ผมว่าปืนมันค่อนข้างคุมง่ายนะถ้ายิงดีๆอ่ะเนี่ยยิงเนี่ยผมกดค้างนะฮะ สังเกตว่ากระสุนจะค่อนข้างตรงนะฮะตรงมากเลยฮะโอ้โห เพราะว่าแรงดีดปืนเนี่ยอยู่ที่แค่10นะครับ LS รู้สึกจะ11นะฮะ ปึ๊บโอเคครับ reload ครับ 100 นัดอ่ะก็โหลดไปเปอร์เซ็นต์เดียว <laughs> แปลว่าปืนนี้ค่อนข้างคงทนมากๆนะครับแปลว่า1นัดลดไป 0.01% เรียกได้ว่าคงทนมากๆอ่ะคงทนจนน่ากลัว ทนสุดๆอ่ะคือ ถ้าเอาไปแบบไปลงพวก no drop อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องพกกล่องซ่อมครับปืนนี้ไม่พังฮะบอกเลยฮะ ง่ายๆครับ ยิง1,000 นัดลด 10% นะฮะ แค่นั้นเอง ก็คร่าวๆนะครับสำหรับปืนนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับก็มีทั้งกิจกรรมจาก Infestation นะครับแล้วก็พวกกาชาปองในงานเกมนะรู้สึกจะมีอยู่ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมว่ามัน น่ากลัวอยู่นะ กด F12 ก่อนอ่ะโอเค เรียกได้ว่า ถ้าแต่งเต็มนี้ผมว่าน่าจะแบบน่ากลัวมากๆนะเป็นอีกหนึ่งปืนที่ทุกคน กลัวแน่นอนนะฮะและน่าจะมีผลถ้าปืนนี้ มีโอกาส drop จากบอสจาก อะไรต่างๆเนี่ย ปืนนี้จะ อาจจะมีการนำมาลงแข่งแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมาจนจบคลิปนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ ในปืนต่อไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับผมกับพี่โต้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ What <laughs> ปืนแม่ง
เฮ้ยตายกล้องกูไม่มียาไม่มียา
<laughs> โอ้ย เอาตายเฉยเลย <laughs> พี่ตายได้ไงวะพี่
ตายแล้วเปิดแฟลชไง
อ๋อระเบิดแฟลชจะตาย ปัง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 